ครับ
Okay.
พี่น้องมื้อนี้บ่หยอกพี่น้องนะ
Yeah.
<laughs>
Oh no!
ทักทายพี่น้องครับเนาะบ่หยอกพี่น้องครับมื้อนี้ครับมื้อนี้พี่ซีกับเขาไว้คือเก่าครับมื้อนี้สิมีเมนูหยังครับ ไปเบิ่งกับพี่ซีครับว่าเมนูข้าวแลงจะเป็นหยัง่เนาะ
นี พี่น้องเนี่ย งัวบดนะครับเนาะพี่ซีละลายครับเนี่ย <laughs> ครับเนี่ยงัวละลายแล้วก็พริก กระเทียมเนาะครับเนาะหอมหัวใหญ่แล้วก็หอมเนาะครับเนาะนี่ครับกะทิผัดไทยถั่วนะครับเนาะพริกหยวกเขียวนะครับเนาะนี่ครับกะทิทอดไข่เนี่ยเมนูผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวนะครับเย็นนี้นะครับเด้อนี่ครับ มากินกับพี่ซีนะครับเด้อกระทะเขาก็ฮ้อนนะครับเด้อใส่พริกแกงลงโลดเนาะ เผ็ดอีกคือเก่าพี่น้องจวดอีกแล้วครับมื้อนี้ มาเลยครับนะพี่น้องเด้อ ใส่หอมหัวใหญ่ ให้ เขาใส่เนื้อแล้วอ่อนอย่างไรนะครับพี่น้อง ผัดกะเพราเนื้อนะครับเด้อมื้อนี้นะครับกะเพราเนื้อไข่ดาวมื้อนี้ครับเมนูมื้อนี้นะครับ จักเซียนอย่างพี่น้องเอ้ยนี่อย่างเฮ็ดตาม ใส่ลงไปโลดพี่น้องนี่ ถั่วพริกใส่ลงไปโลดพี่น้องเนาะ คลุกเข้ามันเข้ากันเลย พี่น้องเลย คักอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ ปรุงรสไปเลยพี่น้อง ขาดไม่ได้ครับแป้งนัวเนาะครับเนาะ ตัดหวานหน่อยๆนะครับเนาะ เม็ดกี้ใส่ไปโลดพี่น้องเนาะนี่เอาครับใส่ถั่ว ใส่พริกหยวกหอมหัวใหญ่นะครับเนาะนี่ เอ้ยพี่น้องเอ้ยราดข้าวสวยร้อนๆนี่ครับ นี่ครับชิมมึงอย่างไรกันเนาะพี่น้องเนาะ ได้เลยพี่น้อง นี่ ไข่ดาวของเรา เป็นไงซี นี่ครับ ผัดกะเพราเนื้อเผ็ดๆ เรียบร้อยแล้วครับเด้อ นี่ครับ ไข่ดาวของเราก็เสร็จ น้ำพริกปลา ไข่ทอดให้หลานนำนะครับเนาะ นี่ครับ ข้าวสวยร้อนๆ ตำนี้แหละครับเนาะ มื้อนี้ครับ เมนูพ่อใหญ่ซี กินง่ายๆ สวัสดีครับ พี่น้องเป็นทางการ
กิน อาลี อาลีกินไก่กับปาปี้ อาลี
ข้าวผัด
ปาปี้
อุ้ย
อาลีกินไข่ อาพาลีกินกูก้า
อุ้ย ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องนะ หลานอยากเข้านำครับ <laughs> เขาเลิกโรงเรียนมาแล้วครับ
อีกแล้ว
อีกแล้ว ว่าซั่นว่า นี่ครับ เมนูผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวนะครับเด้อ นี่ครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ <laughs> นะครับ มาครับ มานี่ ไอ้อลิสเด้อ หาอลิสมีหยัง
อลิส
กินไข่ เออ ไป มากิน เอา กินมา กิน
กูก้า
อุ้ย ให้กิน กินให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ มีอันนี้ก็ดักแด้พี่น้อง <laughs> ครับ มาครับพี่น้อง กินผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวครับ เมนูมื้อนี้ง่ายๆ เด้อ พี่น้องได้กินหยังเนาะ
มามี มามีป้อน มามี
อยากกินเองด้วย
มามี มามีป้อน
นี่เหรอ
ป้อน
ปาก โอ้ย อลิสเก่งเราจะไปให้มามีป้อนเนี่ย อ่าไง ทำนี่กับพ่อด้วย แซ่บโอ้ อลิสเก่งมากเลย กระดาษอยู่ไส กระดาษปาปี้อยู่ไสมั้ง นี่ครับ หลานน้อย เขาเลิกโรงเรียนมา หลานชายเขาอยู่พุ่นเขาบ่อยากเข้ากล้อง <laughs> นั่งกินคนละมุม <laughs> มาครับเด้อ กินแล้วพี่ โอ้ เผ็ดจวดจ้าดดีทั้งว่าพี่น้องเลย เมนูง่ายๆ กะเพราไข่ดาว ดักแด้พี่น้อง แซ่บไหม
แซ่บมากเลย
เอาพี่ลิบแซ่บไหม
แซ่บ
แซ่บครับเห็นไหม
ครับ
ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อครับ
ก็ฟิลิป ก็ฟิลิปอังกา
หลานน้อยอยากกินนำ มันอยากเข้านำ อลิสเก่งมากเลย ไปโรงเรียนได้กินอีหยัง ไปโรงเรียนน่ะ ครูให้หยังกิน กวางตีนมีหยังกิน
อาลี อาลีกินไข่อะไพ่ อาลี อาลีบัวกูก้าเสียไพ่สัก
พี่น้องกินดักแด้บ่ครับ ดักแด้เอาครับ อันนี้แจ่วดักแด้ละ ของบ่แก้ว
แซ่บมากอันนี้
มีว่าดักแด้แซ่บมากเลย ครับ คลิปกินกะเพราเนื้อไข่ดาว ง่ายๆ มื้อนี้ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาเลยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ นะครับ เอา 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 ฝากดี ฝากสวัสดีพี่น้องลูก ปะปีเช้าแล้ว เอา ฝากอะไรนะ ซีซี ฝาก ฝาก เฮ้ย เฮ้ย เออ เอา ฝาก ฝาก
สวัสดีค่ะพี่น้องนะ ดูกดไลค์กดแชร์ให้พ่อยายซีฝากไลค์แชร์กดด้วยแชร์ บ๊ายบาย บ๊ายบาย กดกระดิ่งด้วยแชร์ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ เป็นไหม สวัสดีจ้านะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องเด้อ